เพราะงั้นเจ้าก็เลยสงสัยว่ากองทัพห้ามังกรกำลังเริ่มเคลื่อนไหวอย่างลับๆใช่หรือไม่ ข้าได้ยินมาว่าเริ่มมีการส่งสวยของล้ำค่ามากมายให้กับกองทัพ และมันเพิ่มขึ้นมากในช่วงนี้ ทั้งสมุนไพรหายาก ของแปลกและอื่นๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ข้าสงสัยว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ พวกนั้นคิดจะทำอะไรกันนะ ข้าคิดว่าพี่ก็คงรู้บ้างแล้ว ใน 2-3 วันที่ผ่านมาจำนวนคนสอดแนมในสถานที่แห่งนี้ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน นั่นหมายความว่า ทุกๆการเคลื่อนไหวของเราจะถูกรายงานขึ้นไปยังบุคคลนั้น แน่นอนว่า ตอนนี้ดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเคลื่อนไหวบ้างแล้ว กำปั้นสวรรค์ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำด้วยตัวเองก็ตาม สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ นอกจากหยวนเหนือที่เป็นศัตรูแล้ว นี่ยังเป็นข้อพิสูจน์อีกว่าพวกเราเริ่มแสดงออกด้วยท่าทีที่เป็นศัตรู หากสถานการณ์เช่นนี้ยังคงดำเนินต่อไปล่ะก็ สมาคมนักสู้เหล็กจะต้องถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อเวลานั้นมาถึง ขุมพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั่นจะถูกแยกออกเป็นส่วนๆ ตัวข้าก็ไม่ได้สนใจเรื่องวงในพวกนั้นมากนัก ข้าไม่มีเจตนาที่จะข้องเกี่ยวในเรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่ท่านหญิงฮันไม่ใช่ ตราบใดก็ตามที่นางยังเป็นคนของกองกำลังราชสีห์ถ้าสมาคมนักสู้เหล็กแตก นางและกลุ่มดอกไม้หยก จะกลายเป็นกองกำลังหลักทันที เพื่อปกป้องกองกำลังราชสีห์ข้าควรทำอย่างไรดี หากปัญหานี้ไม่รีบแก้ไขล่ะก็ ข้าจะไปตาหาพี่มุยได้เมื่อไหร่กัน ตอนแรกที่เจอท่านหญิงฮันในใจของข้าเริ่มผ่อนคลายลงบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้ในหัวของข้ากลับเริ่มคิดหนักอีกครั้ง เฮ้อข้าเคยบอกเจ้าแล้ว ข้าจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยทักษะที่ข้ามี อย่างที่คิด ทักษะของราชันสงครามโคตรน่าทึ่งเหมือนที่ข่าวลือจริงๆ ราชันสงครามที่ได้ต่อสู้มามากมาย เดินบนเส้นทางความเป็นและความตายของชีวิต ดูเหมือนว่าตอนนั้นทักษะของเขาจะอ่อนลงหลังจากที่เขาใช้ทักษะที่ดีที่สุดที่เขามี และตอนนั้นเองข้าได้โจมตีเขาด้วยทักษะที่ดีที่สุดของข้าด้วยหมัดอันไร้เทียมทานนี่ อย่างเจ๋งเลยท่านกว่า ข้าใช้ร่างกายนี้รับการโจมตีของราชันสงครามตอนที่เขาใช้ทักษะที่ดีที่สุด อย่างที่พวกเจ้าเห็นเพราะมือของข้ายังใช้การไม่ได้ เลยทำให้ข้าพ่ายแพ้ให้กับราชันสงคราม แต่นี่ไม่ใช่จุดจบหรอกนะ หลังจากที่ข้าได้ต่อสู้กับราชันสงคราม ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น และตอนนี้ข้าก็รู้ทักษะลับของเขาแล้วด้วย เพราะงั้นพวกเจ้าจงตั้งใจดูเอาไว้ ในการต่อสู้ครั้งหน้าข้าจะเอาชนะเขาให้จงได้ ข้าจะโบกสะบัดธง10ของพวกเราให้สูงขึ้นไปอีก จงโบกสะบัดราวกับธงที่โบยบินของเรา ข้าจะเลี้ยงพวกเจ้าเอง ทุกคนดื่ม กวักแดซาน ข้ารู้ดีว่าทักษะของเขาเป็นเช่นไร แต่ว่า ไอ้หมอนั่นมันรอดมาได้ยังไงกันนะ ยังมีชีวิตอยู่หลังจากต่อสู้กับราชันสงคราม ธงฟ้า1 ใน 10ของธง นำมุมโฮ แสดงว่า นี่เป็นหลักฐานอีกอย่างที่ว่า ราชันสงครามไม่ได้เก่งอย่างที่เขาร่ำลือ แต่การที่มีข่าวลือแพร่กระจายออกไป ไม่มีนักสู้คนใดกล้าต่อกรกับเขาเลยสักคน เพราะทุกคนกลัวว่าข่าวลือที่ได้ยินมานั้นจะเป็นเรื่องจริง ข้าขอคารวะและชื่นชมความกล้าหาญของท่านจริงๆเลย ท่านกวัก เอ ข้ามีนามว่านำมุมโฮจากธงฟ้า ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่านักศิลปการต่อสู้ที่เป็น1 ใน 10ธงของเราจะถูกราชันสงครามโจมตีเช่นนี้ ในฐานะที่ข้าก็เป็นหนึ่งในนั้น ข้าไม่สามารถระงับความโกรธลงได้ เพราะงั้นเราไปกันเถอะขอรับ ถ้าเรารวมตัวกัน ความแข็งแกร่งของ10ธงจะไม่มีใครต้านเราได้ และเราก็จะสามารถเอาชนะราชันสงครามได้อย่างที่ท่านบอก คือ ข้าว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง เกรงใจ เจ้าคนไร้ประโยชน์ เขาเป็นศิษย์ของอาจารย์แบบนั้น คิดจะซ้ำรอยความผิดพลาดของอาจารย์ตัวเองอีกหรือไง คิดจะพึ่งพาวิชาดาบปลอมเปลือกแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่ ฮึ ไม่ใช่ วิชาดาบ36แม่น้ำสวรรค์ของอาจารย์ ไม่ใช่ทักษะดาบปลอมเปลือก ดูสภาพเจ้าสิ พยายามสำเร็จวิชาดาบบ้านั่นเหมือนกับอาจารย์สุดน่าสมเพชของตัวเอง เจ้าคิดจะทิ้งชีวิตตัวเองเหรอ หุบปาก วิชาดาบ36แม่น้ำสวรรค์คือวิชาดาบที่ดีที่สุดในจงนำ หลายสิบปีที่อาจารย์ได้ใช้เวลาไปกับการรื้อฟื้น วิชาดาบ36แม่น้ำสวรรค์ ข้าจะไม่ให้ความพยายามที่เขาทุ่มเท ในหลายปีนั้นเสียเปล่าเด็ดขาด ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นมันเด็ดขาด ข้าจะรื้อฟื้นวิชาดาบ36แม่น้ำสวรรค์ให้สมบูรณ์ให้ได้ ต่อให้จะใช้ชีวิตทั้งชีวิต ข้าก็จะทำให้สำเร็จ ฮู สิ่งเดียวที่อาจารย์ทำสำเร็จ คือส่วนแรกและส่วนกลาง ส่วนกลางที่สองไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎี ข้าจะทำให้มันสมบูรณ์ ดาราแดง สำหรับข้านี่เป็นที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเข้าใจข้ามากที่สุด ข้าจะทำให้วิชาดาบ36แม่น้ำสวรรค์สมบูรณ์ไปพร้อมเจ้า ดีจริงๆที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ได้ยินว่าเจ้าเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องมา 2-3 วันทีเดียว ดาบเจ้ายังไม่ทื่อลงสินะ ยิ่งกว่านั้นดูจากฝีมือดาบเจ้าคมกว่าครั้งก่อน เจ้าได้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตใจแล้วหรือ ท่านพี่ มีอะไรหรือเปล่าขอรับ ไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่เมื่อได้เห็นระบำดาบของเจ้า ข้าก็รู้สึกเหมือนอยากจะขยับร่างกายบ้างนะ เอาล่ะ มาเล่นกันหน่อยไหม ท่านพี่ ท่านรู้กระทั่งวิธีใช้ดาบด้วยหรือขอรับ ก็รู้พอจะใช้ทำอาหารล่ะนะ